คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมโครงการลาวิลล่าพอชถึงเป็นโครงการบ้านจัดสรรแนวราบที่ขายดีในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้าของทั้งโครงการลาวิลล่าแล้วก็โครงการลาวิลล่าพอชนะคะ ซึ่งพอเลี้ยวเข้ามาจากถนนใหญ่สายเอเชียแล้วเนี่ยบริเวณนี้เลยเป็นพื้นที่สีชมพูนะคะ ตามกฎหมายผังเมืองของจังหวัดนะคะ ซึ่งพื้นที่สีชมพูหมายความว่าอะไรคะหมายความว่า ตรงนี้ถูกกำหนดให้เป็นแหล่งพาณิชยกรรม ชุมชนที่อยู่อาศัยของจังหวัด ดังจะเห็นได้จากมีศูนย์การค้าเซ็นทรัลอยุธยานะคะ อยู่ตรงข้ามกับ โครงการหมู่บ้านลาวิลล่าพอชและนอกจากนี้ถัดไปนะคะ ก็ยังเป็นศูนย์ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการตอกย้ำที่อยู่อาศัยและความเจริญที่จะมีมูลค่าในอนาคตนะคะ ด้วยเหตุนี้นะคะทำให้ตลาดที่อยู่อาศัยของจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีความคึกคักนะคะ โครงการอสังหาริมทรัพย์แนวราบเกิดขึ้นมากมายนะคะ ปีหนึ่งมียูนิตขายไม่ต่ำกว่า 10,000 ยูนิตนะคะ และมียอดโอนไม่ต่ำกว่า 5,000 หลังต่อปีนะคะ แต่โครงการที่อยู่ติดริมถนนสายเอเชียมีไม่เยอะเลยนะคะ และโครงการลาวิลล่าก็ เป็นโครงการหนึ่งในนั้นที่มีผลิตภัณฑ์ทั้งบ้านเดี่ยว บ้านแฝดและบ้านขนาดใหญ่พิเศษ รวมถึงโฮมออฟฟิศด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณลูกค้าที่สนใจจะมองหาบ้านสามารถมาดูได้ที่โครงการลาวิลล่าพอชซึ่งเราก็ตอกย้ำด้วยจำนวนยูนิตขายมากกว่า 400 ยูนิตนะคะ ทั้งโครงการลาวิลล่าและลาวิลล่าพอช ดังนั้นจึงเป็นเครื่องหมายการันตีทำเลศักยภาพของโครงการได้เลยค่ะ